อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆต้องบอกว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะสำหรับหนุ่มคนนี้พี่ป้องณวัฒน์ ช่วงหลังๆอ่ะภาพลักษณ์อาจจะเป็นแบบเออเล่นละครรับบทมากเมียอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วมุมละมุนเขาก็เยอะ
อืม
เมื่อก่อนเขาก็เคยมีหลายเรื่อง
หรอ อ่า
ที่เล่นแล้วเป็นแบบหนุ่มหล่อแถวสาวหลงอะไรแบบนี้
ค่ะ
ล่าสุดเรื่องล่าสุดคุณผู้ชม ต้นร้ายปลายรัก กลับมาในมาดของความละมุนอีกครั้งหนึ่ง ละมุนขนาดไหนน้องใบเฟิร์นที่เล่นด้วยเขาว่ายังไงไปดูกันหน่อยครับ
เป็นไงบ้างภูเก็ต
เตรียมฟินเตรียมเคลิ้มไปกับความละมุน มุมอบอุ่นจากพระเอกที่ชื่อป้องณวัฒน์ในละครต้นร้ายปลายรัก อีกหนึ่งมุม อีกหนึ่งลุคที่แฟนๆไม่ค่อยจะได้เห็นพี่ป้องในมุมนี้สักเท่าไหร่ แม้ว่าตอนถ่ายทำพี่ป้องจะออกตัวว่าไม่ค่อยชิน แต่อยากจะบอกแฟนๆแบบนี้ค่ะว่า มุมอื่นๆที่ไม่ใช่บทมากเมียคาสโนว่าพี่ป้องเขาก็มีให้เห็นเหมือนกันนะจ๊ะ
กรก็มีเมียเดียวครับ <laughs> กรไม่เจ้าชู้ครับโอเคไหมคือทุกคนชอบแซวครับเวลาว่ารับละครเรื่องใหม่อะไรเงี้ยเรื่องนี้กี่เมียเจ้าชู้หรือเปล่าจะเป็นเป็น signature ของผมเลยว่า ชอบเล่นละครที่มีหลายเมียอะไรเงี้ยเรื่องนี้กรไม่ครับเรื่องเจ้าชู้ไม่มีครับก็เป็นคนรักมั่นนะครับแล้วก็เป็นลูกชายของนายหัวทางใต้นะครับ
แล้วภูเก็ตกับพี่ อันไหนดีกว่ากันนะ
คือเราก็พยายามเป็น character ของของของกรนะครับแล้วก็ให้ผู้กำกับทางพี่แมนอะไรตบๆให้มันแบบให้เข้าตามที่พี่แมนอยากเล่าเรื่องแบบไหนก็คงไม่พ้นยุคนี้นะก็ต้องใส่ความอบอุ่นอบป้าอบลุงอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ต้องเข้าใจยุคนี้นะเกาหลีครองเมืองของ Netflix นะเราก็ต้องตามบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ก็พยายามคง character ของแบบแบบ ทางในหัวทางใต้เอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
มน
พี่กรณ์ พี่กรณ์อย่าทำตัวน่ารักไปมากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นน่ะทุกคนน่ะก็อยากจะตกหลุมรักพี่กรณ์ทั้งหมด แล้วทุกคนน่ะก็อยากจะมีพี่กรณ์เป็นของตัวเอง
โอ้ยจะทันไหมคะเนี่ยที่บอกไม่ให้น่ารักกับใครๆ เพราะ character นี้ของพี่ป้องมันอาจจะตกหัวใจแฟนๆ ได้ไม่น้อย ไม่เว้นแม้กระทั่งนางเอกอย่างเฟิร์นนพจิรา ที่ก็ชอบอกชอบใจความละมุนอบอุ่นมุมนี้ของพี่ป้องเช่นเดียวกันค่ะ
เฟิร์นว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นพี่ป้องแนวนี้บ่อยได้บ่อยๆ ความขี่เล่น ความเอาใจใส่อบอุ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียกว่าเป็นโอป้าเลยปะ
เป็นโอปป้าซึ่ง
เป็นสายโอป้าเหรอเรื่องเนี้ย
ซึ่งจริงๆชีวิตจริงเขาเขาก็เป็นคนแคร์รอบข้างค่อนข้างมากเหมือนกัน
นี่ มนเป็นน้องสาวพี่นะ พี่ต้องรักมนอยู่แล้ว มนเข้าใจไม่ผิดหรอก
เออผมก็เป็นพล็อตที่น่ารักนะครับเพราะอย่างที่บอกเหมือนต้นร้ายปลายรักไงคือต้นมาอย่างร้ายอย่างบอกว่าอย่างระหว่างทางมันเป็นยังไงก็อยากให้คนติดตามลุ้นกันว่าเออมันจะลงเอยยังไงเพราะดูแล้วมันแบบ ไม่น่าจะลงเอยกันได้อะไรเงี้ยครับ
เริ่มต้นด้วยหลอกแล้วไปจบที่รักได้ยังไง หาคำตอบไปกับเรื่องราวความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในละครต้นร้ายปลายรัก ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา สองทุ่มครึ่ง เริ่มตอนแรก สิบหก พฤษภาคมนี้แล้วค่ะ
เอาแล้วน้องสาวจูบพี่ชายแล้ว
เอ๊ยยังไงกันแน่เรื่องนี้
ต้นร้ายปลายรักไม่รู้ล่ะเมื่อกี้ฉันเห็นแบบแววตาความละมุนของพี่ป้อง
<laughs>
ณวัฒน์ฉันไม่พลาดแล้วล่ะเรื่องนี้นะคะ
จ้า
ติดตามได้เลยอะไรนะ ตอนแรกอังคารที่ สิบหกค่ะ
ถูกต้องก็คือ
อังคารที่ สิบหก พฤษภาคม
อังคารหน้านี้แล้ว
อังคารหน้าใช่
อ่าไม่แต่เมื่อกี้พี่ป้องพูดมาแบบเหมือนมีการหลอกเลิกอะไรหรือเปล่าชักไม่ไว้ใจแล้วนะ
รักร้ายจบ อุ้ย อุ้ยอ่ะรอติดตาม
แต่ข่าวนี้ไม่หลอกคุณผู้ชมแน่นอน เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำเพื่อแฟน ๆ ของช่องวัน สามสิบเอ็ด และ จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับคุณผู้ชม ทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันของ oneD ของเรา อัปเกรดระบบใหม่ให้ประสบการณ์การรับชมของคุณดียิ่งขึ้นนะครับ โหลดเร็ว ภาพคมชัดไม่มีสะดุด พร้อมเสิร์ฟทุกความสนุกและความบันเทิงแบบฟรี ๆ ทุกวันให้กับคุณผู้ชม ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราได้แล้ววันนี้แล้วก็สนุกกันได้พร้อม ๆ กันเลยนะครับ